ข้าพเจ้าขอตั้งปณิธานอธิษฐานจิตข้าพเจ้าจะละความชั่วจะตั้งตัวไว้ด้วยชอบจะประกอบแต่กรรมดีจะทำชีวิตนี้ให้มีสาระจะเอาชนะความเห็นแก่ตัวจะไม่เกลือกกลัวอ,อบาย,ยมุขจะมีความสุขอยู่กับการให้ จะไม่มั่วกามจะไม่ทำตามความเห็นผิดจะพยายามรักษาจิตให้บริสุทธิ์จะหยุดความทะเยอทยานอยาจะทำให้มากด้วยความดีแผ่เมตตาเพื่อแก้ปัญหาความโกรธพิจารณาให้เห็นโทษว่าความโกรธนำมาซึ่งความทุกข์ แผ่มุทิตาเพื่อความอิจฉาหมดไปฝึกฝนจนเข้าใจเพื่อแก้ไขความเห็นผิดฝึกอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อหลุดพ้นความเย่อหยิ่งถือตัวเอาชนะความเห็นแก่ตัวต้องไม่กลัวการเสียสละฝึกขันติเป็นตบะ เพื่อเอาชนะความอ่อนแอฝึกการหมั่นให้เพื่อแก้ไขความตรนีฝึกสั่งสมความดีเพื่อหลีกหนีความชั่วอาศัยความเป็นมนุษย์เพื่อมาทำที่สุดแห่งทุกข์อาศัยเกิดเป็นคนเพื่อมาฝึกฝนตนเองอาศัยความเกิด เพื่อมาแก้กิเลสอาศัยความแก่เพื่อพบจริงแท้แห่งสังขารอาศัยความตายเพื่อสลายตัวตนอาศัยความเป็นคนเพื่อคนสัจธรรมอาศัยประสบประการร้ายเพื่อให้กลับกลายเป็นการดี อาศัยความพลัดพรากเพื่อให้มากด้วยธรรมสังเวชอาศัยความสูญเสียเพื่อเสริมสร้างการสร้างสรรอาศัยความลำบากเพื่อให้มากด้วยความอดทนอาศัยความจนเพื่อสร้างคนขยันอาศัยถูกเยอะหยันเพื่อสารฝันให้เป็นจริง อาศัยถูกทอดทิ้งเพื่อพบความจริงประจักษ์แจ้งว่าเป็นเช่นนั้นเองอาศัยความขัดสนเพื่อค้นเจอความพอเพียงอาศัยความยากเพื่อให้มากด้วยความสามารถขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้ถึงธรรมขอบคุณปัญหา ที่ทำให้ปัญญาบัรเจริดขอบคุณอุปสรรคที่ทำให้เป็นนักต่อสู้ขอบคุณศัตรูที่ทำให้เป็นอยู่อย่างไม่ประมาทข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยบุญกุศลน,นี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญายาณทางชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงทางปนทุกข์คือพระนิพพานเทิน